การโพสต์บนแพลตฟอร์ม Truth Social นะคะมีการเรียกร้องเหมือนกับที่โจไบเดนเรียกร้องค่ะเรียกร้องให้พลเมืองสหรัฐอเมริกานั้นแสดงความเข้มแข็ง แล้วก็สามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน บอกว่าณตอนนี้ต้องแสดงให้เห็นถึงความเป็นอเมริกันอย่างแท้จริง ความแข็งแกร่ง แล้วก็ความเด็ดเดี่ยว รวมไปถึงตัวของโดนัลด์ทรัมป์เองนั้นก็ได้มีการขอบคุณนะคะผู้ที่สนับสนุนที่ส่งกำลังใจให้เขาแล้วก็ภาวนาให้ผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นอาการเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมีผู้เคราะห์ร้ายอีก2คน ก็คือเดวิดดัชคนนี้เนี่ยจากนิวแคนซิงตัน แล้วก็เจมส์โคเปนเฮนเวอร์ได้รับบาดเจ็บนะคะซึ่งมีการรายงานว่าทั้งสองคนนั้นมีอาการทรงตัว แต่ว่านอกเหนือจากนี้ค่ะมีผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะก็คือคอริน คอมเพเรโลคนนี้เป็นอดีตหัวหน้าหน่วยดับเพลิงเมืองบัฟฟาโลถูกยิงเสียชีวิต แล้วก็จากการเปิดเผยของจอช ชาปิโร ผู้ว่าการรัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยบอกเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนื่องจากตัวของคอนรีนั้นมีการไปเอาตัวเองเนี่ยบังกระสุน ปกป้องลูกสาวของเธอ ช่วงที่ระหว่างที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่ลูกสาวนะคะของผู้ที่เสียชีวิตมีการเขียนข้อความไว้อาลัย แล้วก็บอกเลยว่าช่วงที่เสียงปืนดังขึ้น คุณพ่อเนี่ยผลักเธอล้มลงไปกับคุณแม่ เพื่อพยายามที่ปกป้อง แล้วก็บอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น คุณพ่อรักเรามาก รักมากพอที่จะรับกระสุนแทนเรา ด้านภรรยาของผู้ที่เสียชีวิตนะคะก็มีการให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับตัวของสามีที่เสียชีวิต แต่มันก็เป็นฝันร้ายของครอบครัว และก็เป็นสิ่งที่ให้อภัยไม่ได้ เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ในขณะที่ทีมงานหาเสียงของโจไบเดนนั้นได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการปรับการหาเสียงของโจไบเดนนะครับแทนที่จะมีการใช้คำพูดโจมตีโดนัลด์ทรัมป์ต่อไป
Good afternoon.
ทางทำเนียบขาวและทีมหาเสียงของโจไบเดนนั้นจะปรับเปลี่ยนด้วยการอาศัยประวัติ
Last night,
ของโจไบเดนที่มีการประณามความรุนแรงทางการเมืองทุกรูปแบบ
I spoke with President Trump. I'm sincerely grateful that he's doing well and recovering.
รวมถึงการวิพากษ์ วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อความวุ่นวายที่เกิดจากการ ประท้วงในมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอล
And we had an extraordinarily good conversation.
กับฉนวนกา
Joe and I are keeping him and his family in our prayers.
ซาด้วย อย่างไรก็ตามสมาชิกพรรคเดโมแครตรายหนึ่งซึ่งไม่เปิดเผยชื่อและอยู่ในทีมหาเสียงก็ได้ออกมาแสดงความเห็น
We also extend our deepest condolences to the family of the victim who was killed.
คำถามที่แท้จริงคือ ภายใน 2 สัปดาห์นี้เราจะสามารถกลับไปประกาศให้ทรัมป์เป็นภัย
He was a father. He was protecting his family when the bullets arrived.
คุกคามต่อประเทศได้หรือไม่ นั่นเป็นแผนของเราและมันยุติธรรมแต่ยังไม่ชัดเจนว่าเราสูญเสียจุดยืนไปมากแค่ไหนทั้งนี้สมาชิกพรรครีพับลิกันบางคนกล่าวโทษไบเดนว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เช่นการโพสต์บนโซเชียลมีเดียเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ทีมงานของโจไบเดนนั้นได้กล่าวถึงทรัมป์บน X ของไบเดนว่าทรัมป์เป็นภัยคุกคามที่แท้จริงของสหรัฐเขาเป็นภัยคุกคามต่อเสรีภาพ
Good afternoon. Last night,
ของการเป็นภัยคุกคามต่อ ประชาธิปไตย
and other law enforcement agencies
เป็นภัยคุกคามต่อทุกสิ่งที่อเมริกันยึดมั่นอย่าง
and individuals who risked their lives
แท้จริง คำพูดทำนองนี้ได้ มีข้อบ่งชี้บางอย่างว่ามี
delivering for our nation.
อิทธิพลต่อความ
As I said last night,
นึกคิดจริงเช่นกรณีของโทมัส เวลนิกกี้วัย
place in America for this kind of violence or any other violence for that matter.
77 ปีเคยโทรหา ตำรวจสภาใน ปี 2020 พร้อมขู่ว่าจะโค่นล้มประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในขณะ
An assassination is contrary to everything we stand for as a nation.
นั้น เมื่อเขาถูกจับกุมทนายความของเขาบอกกับอัยการว่าเจ้าตัวเสียใจมากกับภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยของเรา
It's not who we are as a nation. It's not America. Cannot allow this to happen.
ที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อขึ้น อย่างไรก็ตามเนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในรัฐเพนซิลเวเนียซึ่งเป็นรัฐที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งและไบเดนชนะทรัมป์ไปได้อย่างฉิวเฉียดในปี 2020 แต่เหตุการณ์นี้อาจส่งผลกระทบเป็นพิเศษซึ่งยุทธศาสตร์ทางการเมืองบางคนได้มองว่าจะทำให้จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เห็นใจทรัมป์ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพิ่มขึ้นโดยแฟรงค์ลันนักสำรวจความคิดเห็นของพรรครีพับลิกันได้เขียนบนโซเชียลมีเดียว่าเรื่องนี้ไม่ได้รับประกันว่าทรัมป์จะพลิกสถานการณ์ในรัฐเพนซิลเวเนียได้แต่เส้นทางที่ยาวไกลและคดเคี้ยวของโจไบเดนก็จะยิ่งยาวไกลและคดเคี้ยวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเมื่อ2
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้ว ผู้สื่อข่าวของสำนักข่าว BBC
ค่ะ
ที่มีการไปเขียนเนี่ยนะครับบนแพลตฟอร์ม X เหมือนกันแล้วเชิญชวนเนี่ยบอกว่าสิ่งที่จะจัดการกับการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาได้ผลเด็ดขาดเนี่ยก็คือการ ฆาตกรรมทรัมป์
อืม
ซึ่งตรงนี้หลายฝ่ายก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความรุนแรงนะที่ออกมาเขียนในลักษณะแบบนี้และวันนี้มันมีคนพยายามที่จะทำแบบนั้น
ค่ะ เป็นแบบนั้นจริงๆนะแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเหตุการณ์พยายามลอบสังหารหรือว่าลอบทำร้ายผู้นำนะคะนับตั้งแต่ที่มีการก่อตั้งประเทศในปีค.ศ.
ใช่ครับ
1776 นำมาฝากคุณผู้ชมเนี่ยคร่าวๆนะตั้งแต่ว่าย้อนกลับไปช่วงวันที่ 14 เมษายนปี 1865 ในช่วงนั้นเนี่ยผู้นำของสหรัฐอเมริกาคนที่ 16 ก็คืออับราฮัม ลินคอล์นคนนี้ถูกมือปืนเนี่ยลอบสังหารนะคะขณะที่ลินคอล์นและก็ภรรยาเข้าร่วมชมละครเวทีที่กรุงวอชิงตันซึ่งแรงจูงใจมือปืนเนี่ยเขาบอกว่า เขามีความไม่พอใจที่อดีตผู้นำสหรัฐคนนี้เคยมีการยกระดับสิทธิ์ของคนผิวดำเพราะว่าตัวของลินคอล์นเนี่ยเคยประกาศให้เสรีภาพแก่ทาสในสมาพันธรัฐส่วนมือปืนในครั้งนั้นก็ถูกวิสามัญเช่นเดียวกันหรือว่าถ้าเกิดไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงวันที่ 2 กรกฎาคมปี 1881 เจมส์ การ์ฟิลด์คนนี้เป็นผู้นำสหรัฐคนที่ 20 นะคะถูกลอบสังหารหลังที่รับตำแหน่งได้เพียง 6 เดือนเท่านั้นขณะที่ตัวของการ์ฟิลด์กำลังเดินอยู่ในสถานีรถไฟในกรุงวอชิงตันมือปืนเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดค่ะเป็นนักเขียนเป็นทนายความและตัวเขาเนี่ยก็เชื่อว่าตัวเขาเองมีบทบาทสำคัญที่ทำให้เจมส์ การ์ฟิลด์นั้นได้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนที่ 20 แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าตัวเขาเนี่ยควรได้รับรางวัลมากกว่านี้อย่างเช่นส่งไปเป็นกงสุลในต่างประเทศแต่พอถูกปฏิเสธก็เลยก่อเหตุหรือว่าอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือจอห์น เอฟ เคนเนดีนะคะผู้นำคนที่ 35 ของสหรัฐอเมริกาที่ถูกมือปืนเนี่ยใช้ปืนซุ่มยิงณตอนนี้เองยังมีปริศนามากมายที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ด้วยค่ะ
คือจริงๆมีหลายเหตุการณ์มากนะฮะ
ใช่ค่ะ
ในเหตุการณ์เหล่านี้คุณผู้ชมเดี๋ยวรายการผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์วันเสาร์ที่จะถึงผมจะมาไล่เรียงให้ฟังกัน
อืม
ว่ามันมีเหตุการณ์ไหนบ้างที่อดีตผู้นำของสหรัฐเนี่ยถูกลอบสังหาร
ค่ะ
ทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จจะได้มาเห็นกันว่าสหรัฐอเมริกาที่คุณพูดกันว่าเป็นเมืองที่เจริญแล้วเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยเหตุการณ์ลอบสังหารผู้นำนั้นเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอย่างต่อเนื่องแต่ล่าสุดครับบริษัทอเมริกันราวซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายตู้หยอดเหรียญนะฮะคุณผู้ชม เราเห็นตู้หยอดเหรียญในบ้านเราหยอดเอาขนมใช่ไหมหยอดเอาเครื่องดื่มแต่ที่สหรัฐอเมริกาครับบริษัทนี้เขาหยอดเหรียญทำอะไรรู้ไหม
ใช่ อะไรคะ
ซื้อกระสุนปืนครับ
โอ้
ล่าสุดเนี่ยบริษัทนี้ได้รับอนุญาตให้มีการตั้งตู้หยอดเหรียญขายกระสุนปืนใน3รัฐของสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับในรัฐอลาบามาเท็กซัสและโอคลาโฮมานะฮะ โดยเจ้าของบริษัทเนี่ย เขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าตู้ของเขาเนี่ยมีระบบ AI ที่แกะสแกนเอกลักษณ์บุคคลของลูกค้าเช่นเดียวกับซอฟต์แวร์จดจำใบหน้าเพื่อตรวจสอบตัวตนของลูกค้ารายนั้นๆนะครับแล้วสามารถที่จะบอกว่าคนนี้เนี่ยซื้อได้หรือซื้อไม่ได้มีทะเบียนประวัติชัดเจนนะครับแกรนเมเกอร์ CEO ของอเมริกันราวบอกว่าบรรดาร้านขายของชำตอนนี้เนี่ยหลายแห่งติดต่อเขามาเยอะมากอยากจะติดตั้งตู้ขายกระสุนปืนครับ สำนักงานกำกับดูแลแอลกอฮอล์ยาสูบอาวุธปืนและวัตถุระเบิดที่ได้ให้ใบอนุญาตกับตู้ดังกล่าวนั้นเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าใบอนุญาตจากรัฐบาลกลางเนี่ยไม่ได้กำหนดให้ขายกระสุนปืนได้อย่างไรก็ตามเนี่ยการขายกระสุนทางพาณิชย์ต้องปฏิบัติตามกฎหมายแต่ละรัฐนะเช่นเดียวกับต้องมีความเหมาะสมตามกฎหมายรัฐบาลกลางทางด้านสำนักงานอัยการสูงสุดโอคลาโฮมาบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยไปทบทวนกฎเกณฑ์ของรัฐก็บ่งชี้ว่าตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินี้น่าจะชอบทำตามกฎหมายนะก็เลยอนุญาตให้ติดตั้งขายในรัฐโอคลาโฮมาได้
อือหือ
นะขายกระสุนปืนได้
ค่ะ
แต่ว่ามีหลายคนออกมาคัดค้านนะครับคุณผู้ชมครับอย่างทางด้านคิฟไทเนอร์คนนี้เป็นสมาชิกสภาเมืองทัสคาลูซาไม่เห็นด้วยกับการวางจำหน่ายกระสุนปืนผ่านตู้หยอดเหรียญอัตโนมัตินะเขาบอกว่าเอ๊ะมันอาจตกไปอยู่ในมือของคนไร้ความรับผิดชอบก็ได้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันบอกว่าใครมีพฤติกรรมข้อพิพาทกันเนี่ยสมมุติผมกับน้องม้วยมีข้อพิพาทกันเนี่ย
ค่ะ
นะเมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะไปหาปืนได้กว่าจะไปหากระสุนปืนได้เนี่ยมันใช้เวลานาน
อืม ใช่
นี่ โมโหกันใช่ไหมวิ่งไปหาตู้อัตโนมัติ
กดออกมาเลย
กดกระสุนปืนออกมาได้เลย
อืม
นะฮะแบบนี้มันจะทำให้ความรุนแรงเนี่ยเกิดมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยติดตั้งไปแล้ว3รัฐตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการติดตั้งเพิ่มนะมีหลายรัฐนั้นให้ความสนใจอย่างเช่นแคลิฟอร์เนียฟลอริดาฮาวายก็อยากจะให้ติดตั้งตู้ขายกระสุนปืนอัตโนมัติด้วยครับคุณผู้ชม
ตัวของโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยเคยมีการยื่นข้อเสนอว่าถ้าชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาอาจจะมีการเสนอชื่ออีลอน มัสก์เป็นที่ปรึกษาของเขาก็ได้ค่ะ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ